ใน Twitter นะคะเกิดดราม่าขึ้นค่ะ เป็นดราม่าเรื่องของการเลื่อนเปิดเทอมนะคะ เพราะว่า สาเหตุเริ่มต้นเลยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจากการติด แฮชแท็กเลื่อนเปิดเทอมใน Twitter จนขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งนะคะของ Twitter ไทยเนี่ยมาจากกรณีที่คุณวรสิทธิ์กันตินันค่ะ สสอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยเสนอไปยังคุณประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ ก็ฝากไปทางกระทรวงศึกษาธิการบอกว่าจากเดิมที่กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยกำหนดให้สถานศึกษาเลื่อนการเปิดภาคเรียน คือเดิมทีเนี่ยนะคะเปิดวันที่ สิบหก พฤษภาคม เป็นวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ทางประชาชนส่วนใหญ่มองว่ายังไม่มีความพร้อม แล้วก็กังวลว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า ยังไม่บรรเทาลงจะกระทบกับสุขภาพพลานามัยของเด็กนักเรียน ซึ่งหลายฝ่ายก็เกรงว่าเมื่อเปิดภาคเรียนแล้วจะมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่านักเรียนต้องมาใกล้ชิดกันนะคะ ตามสถานศึกษาต่างๆ ก็เลยอยากจะให้กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยพิจารณาการเลื่อนการเปิดภาคเรียนออกไปอีก เป็นวันที่หนึ่งเมษเอ่อขออภัยค่ะ หนึ่ง สิงหาคมนะคะ ก็คือเลื่อนจาก หนึ่ง กรกฎาคมเนี่ยไปเป็น หนึ่ง สิงหาค่ะเพื่อให้แน่ใจว่าเด็กๆเนี่ยจะปลอดภัย ถ้าหากว่ามีการเปิดภาคเรียนในเดือนสิงหาคม ทีนี้ประเด็นเนี่ยมันเป็นกรณีเป็นกระแสขึ้นมา เพราะว่าคุณวรสิทธิ์ไประบุว่า จะให้เด็กเรียนทุกวันก็ยังได้ ทางผู้ปกครองเนี่ยไม่ขัดนะคะ เพื่อเด็กจะได้เรียนครบตามหลักสูตรครบถ้วน ทีนี้เด็กเนี่ยโอ้โหพอได้ยินคำว่าจะให้เรียนทุกวันก็ยังได้ คือเรียนเจ็ดวันไม่มีวันหยุดเลยเนี่ยนะคะ ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันค่ะ โดยเฉพาะใน Twitter อย่างที่บอกเกิดแฮชแท็กนะคะ เลื่อนเปิดเทอมขึ้นมาค่ะ เป็นแฮชแท็กยอดนิยมอันดับหนึ่งบน Twitter ของไทยตอนนี้เลยนะคะ เหล่านักเรียนชาวเน็ตไปแสดงความเห็นวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ ไม่เห็นด้วยกับเรื่องของการเลื่อนเปิดเทอมแล้วจะให้เรียนทุกวันแบบนี้นะคะเนื่องจากว่าให้เหตุผลน่าสนใจเหมือนกันค่ะ บอกว่าการเรียนทุกวันเนี่ยคือก็ต้องมีการบ้าน พอมีการบ้านทับๆกันเยอะๆเยอะๆเนี่ยนักเรียนก็ไม่มีเวลาในการอ่านหนังสือในการเตรียมตัว โดยเฉพาะอย่างนักเรียนม หก เขาก็ต้องเตรียมตัวอ่านหนังสือเพื่อจะสอบเข้ามหาวิทยาลัย การที่มีการบ้านเยอะๆเนี่ยจะเอาเวลาที่ไหนไปอ่านหนังสือไปทำการบ้านนะคะ ควรปรับเวลาไปปรับหลักสูตรให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันแทน โดยตัดรายวิชาที่ไม่สำคัญหรือว่าจำเป็นน้อยออกไปก่อน รวมทั้งยังมีการถามกลับไปถึงผู้ใหญ่ด้วยค่ะ บอกว่าผู้ใหญ่ที่เห็นด้วยกับแนวคิดแบบนี้เนี่ย เห็นด้วยได้ยังไง เพราะว่าขนาดผู้ใหญ่เนี่ยก็ยังต้องการวันหยุดเลย แล้วเด็กๆเนี่ยจะไม่ต้องการวันหยุดเช่นนั้นหรือนะคะ ก็เมื่อวานนี้ แฮชแท็กนี้ร้อนแรงทีเดียวนะคะใน Twitter ค่ะ หลังจากนั้นทางด้านของนายจตุรงค์ฉายแสงนะคะ อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ก็มีการทวีตข้อความค่ะผ่าน Twitter บอกว่ากรณีที่มีกระแสข่าวเรื่องของการเลื่อนเปิดเทอมเนี่ยระบุบอกว่าการศึกษากับผลกระทบโควิด สิบเก้า มีประเด็นต้องคิดต้องเตรียมกันเยอะ แต่การเลื่อนเปิดเทอมเหมือนกับว่าให้เลื่อนพ้นๆออกไปก่อน เปิดเรียนแล้วจะยังไงกันก็ไม่ค่อยได้คิด พอมาเจอเรื่องเรียนอาทิตย์ละเจ็ดวันก็คิดได้ไง พร้อมกันยังแนะอีกด้วยนะคะ บอกว่าหลายประเทศตอนนี้ก็กำลังมีการคิดการวางแผนเรื่องของการจัดการศึกษาหลังคุมโควิด สิบเก้า ได้อย่างจริงจัง อย่าง learning loss ก็เป็นปัญหาหนึ่งที่ต้องหาทางแก้ แต่ประเทศที่เขาจัดการศึกษาได้ดี ไม่น่ามีใครคิดเลื่อนเปิดเทอมแล้วก็ให้เรียนทุกวัน ซึ่งคุณจตุรนต์นะคะ ก็ยังได้เสนอต่อบอกว่าเลื่อนเปิดเทอมประมาณนี้ได้ไหมครับ เด็กเล็กเริ่ม หนึ่ง พฤษภาคม เมื่อพร้อมอนุบาลแล้วก็ประถมจะเริ่ม สิบแปด พฤษภาคม มัธยมจะเริ่ม หนึ่ง มิถุนายน ยกเว้นที่ติดการรับสมัคร จัด Social Distancing ให้ดี ห้ามเปิดเรียนทุกวัน ก็นี่เป็นข้อเสนอเบื้องต้นนะคะ ที่ออกมาตอนนี้จากคุณจตุรนต์ค่ะ